ร้าน Ton Kram Cafe ครับผม ก็มีขนมหลากหลายชนิดนะครับเพื่อนๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเบอร์เกอร์นะครับผมจะมีทั้ง เบอร์เกอร์นะฮะขนมปังเบอร์เกอร์ขนมปังฮอทดอกนะครับผมก็ น่าจะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะ ที่ ค่อนข้างที่จะ เหมาะสมในร้านกาแฟและ อิ่มอร่อยนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่ ชอบทานกาแฟและมีมุมเงียบๆในการคิดงานนะครับผมเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น อีก รูปแบบหนึ่งนะครับผมที่มี มานานแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเพิ่งมีนะครับผม นะมีมานานแล้วครับผม นะฮะเป็นอาหารของทาง ต่างประเทศนะครับทางฝรั่งครับผม นะฮะ ก็ทางร้านนะฮะ Ton Kram Cafe ก็จะมีขนมหลากหลายนะครับบราวนี่คุกกี้ เต้าฮวยนมสดนะฮะ แล้วก็ขนมเบื้องอะไรแบบนี้นะครับผมก็ คิดว่า อนาคต ค่อยๆทำไปนะครับเพื่อนๆนะครับผมค่อยๆทำไป ครับผมแต่ว่า จะค่อยๆจะขยับนะครับเพื่อนๆนะครับผม ต้องดูเกี่ยวกับเรื่อง เศรษฐกิจการเมืองแล้วก็โรคภัยในปัจจุบันนะฮะ PM 2.5 นะครับผมที่ทำให้หลายๆธุรกิจเนี่ย นะฮะ เจ๊งกันไปหลายรายนะครับผมธุรกิจร้านอาหารโรงแรมนะครับด้วยโรคโคโรนาโควิด -19 นะครับผมเพื่อนๆ ก็ อันนี้ครับผม ก็จะฝากไว้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ คือเดี๋ยวเอาเป็นว่า ในอนาคตนะฮะผมมองว่า ผมก็ ขายแบบเรียนมา 20 ปีนะครับผม คิดว่า อายุเกือบ 40-50 ปีแล้วนะครับผม มันค่อนข้างที่จะต้องมีโปรเจกต์ในการนำเสนอนะครับผมแล้วก็โปรเจกต์ ที่เกี่ยวกับ นำสิ่งดีๆ ให้กับสังคมนะครับเพื่อนๆนะฮะกับเด็กรุ่นใหม่กับลูกหลานที่ กำลังจะเกิดขึ้นมาในอนาคตนะครับผมก็คิดว่า มันต้องนำเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆรูปแบบใหม่ๆ เข้าสู่สังคมนะครับผม นะฮะด้วย กลวิธีต่างๆนะครับผมที่ผมได้ค้าขายมานะฮะแล้วก็ เป็นเซลล์ขายหนังสือเรียนนะครับเพื่อนๆนะฮะยังไงก็ ฝาก ขนมและร้านกาแฟ Ton Kram Cafe นะฮะไว้ในดวงใจด้วยนะครับเพื่อนๆว่านายทิเทียนเนี่ยจะนำสินค้า ตัวไหนนะฮะขนมหรือ ผ้าคามตัวไหนเนี่ยออก มาเสนอขายในตลาดในอนาคตและต่างประเทศนะฮะ เพื่อที่จะได้เป็นสินค้าของประเทศไทยเรานะครับ ยังไงผมฝากร้าน Ton Kram Cafe ไว้กับทุกๆคนด้วยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับขอบพระคุณมากครับผม